เสียเงินเพิ่มขึ้นแน่ๆถ้าไม่รู้ 5 เทคนิคนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับมาเจอกันกับ Siam Loft สตูดิโอนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับ 5 เทคนิคควรรู้ก่อนการรีโนเวทนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ Siam Loft สตูดิโอนะครับร่วมกับบริษัทไทเกอร์วิศวกรรมนะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับ 5 เทคนิคควรรู้ก่อนการรีโนเวทนะครับอย่างที่ทราบกันครับการรีโนเวทมันก็เหมือนกับการที่ปรับปรุงนะครับหรือสร้างขึ้นมาใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่บ้านพักอาศัยนะครับถ้าเรานะครับไม่รู้ 5 เทคนิคนี้นะครับมันจะทำให้ท่านนะครับเสียเงินเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดู วิธีที่ 1 กันเลยนะครับ เรื่องที่ 1 ที่ต้องรู้นะครับเรื่องของระยะเวลาในการเตรียมงานที่เหมาะสมนะครับและมีแบบแผนที่ชัดเจนนะครับ การเตรียมงานที่เหมาะสมนะครับมันจะทำให้เราดูแลในเรื่องของการเงินและเวลานะครับได้นะครับเช่นยกตัวอย่างสมมุตินะครับถ้าคุณไม่ได้แผนงานที่ถูกต้องเหมาะสมจากช่างผู้รับเหมาแล้วก็นะครับมันจะทำให้ท่านเสียเวลาเช่นยกตัวอย่างไม่ว่าท่านจะดูแลนะครับปรับปรุงในเรื่องของบ้านที่พักอาศัยยิ่งจะเป็นบ้านที่ติดกันแล้วนะครับท่านต้องมีเวลาในการทำที่เหมาะสมเพื่อจะได้ แจ้งนะครับข้างบ้านนึงว่าท่านจะทำการปรับปรุงพื้นที่นะครับหรือเป็นอาคารสถานที่ต่างๆเราก็ต้องแจ้งส่วนกลางถูกต้องไหมครับถ้าไม่มีแผนงานที่เหมาะสมจากช่างที่เป็นมืออาชีพแล้วเราก็จะทำให้ท่านเสียเวลาอย่างมากเลยละครับ สำหรับเทคนิคที่ 2 ที่ต้องรู้นะครับในเรื่องของการวางแผนก่อนซื้อนะครับ อย่าเพิ่งซื้ออะไรนะครับโดยที่ยังไม่มีแผนที่สรุปจากท่านผู้รับเหมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติคุณไปเห็นขายของนะครับไม่ว่าจะทำออนไลน์หรือต่างๆแล้วอยากจะได้ก็ซื้อมาไว้ก่อนครับพอไม่มีแบบแผนนะครับหรือแผนงานชัดเจนจากผู้รับเหมา ของที่เราซื้อมาอาจจะไม่ได้ขนาดนะครับตามที่ท่านต้องการก็เลยจะทำให้ท่านจะต้องเสียเงินเพิ่มซื้อของใหม่นะครับ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับไปดูกันนะครับ เทคนิคที่3นะครับต้องใส่ใจในปัญหานะครับ ใส่ใจในปัญหาหมายความว่าสมมุติเรามีการที่การรื้อฝ้านะครับหรือทำงานระบบ นะครับงานที่อยู่ใต้ฝ้าเองอะไรต่างๆนานานะครับท่านต้องใส่ใจในปัญหาเช่นสายไฟเก่าไปหรือเปล่าระบบท่อน้ำทิ้งอะไรต่างๆนานาต้องมองให้ถึงปัญหานะครับทำการแก้ไขก่อนที่จะมีการปิดนะครับฝ้าขึ้นไปหรือปิดระบบตรงนั้นนะครับต้องใส่ใจในปัญหาจะได้ไม่ทำให้เกิดเรื่องบานปลายที่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับส่วนเทคนิคที่4นะครับนั่นก็คือ ต้องรู้จักผู้รับเหมาและก็ไว้ใจผู้รับเหมาที่เป็นมืออาชีพนะครับผู้รับเหมาต้องมีใบประกาศวิชาชีพนะครับเหมาะสมตามหน้างานเนื้องานนั้นๆนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นผู้รับเหมาที่ไม่มีความสามารถแล้วก็จะทำให้ท่านเสียเงินได้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ เทคนิคที่ 5 นะครับที่ต้องรู้คือการ DIY มากเกินไป มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เจ้าของพื้นที่เจ้าของบ้านเองอยากจะ DIY นะครับแต่ว่าบางอย่างนะครับ งานบางอย่างเป็นงานเฉพาะทางจริงๆนะครับ ควรที่จะใช้ช่างที่มีประสบการณ์และเป็นมืออาชีพในการเข้ามาช่วย DIY ง่ายๆครับท่านบอกวัตถุประสงค์ของท่านให้กับช่างมืออาชีพนะครับเขาจะทำงาน DIY ได้ตรงตามความต้องการของท่านท่านก็จะประหยัดเวลาและประหยัดเงินได้มากขึ้นครับ ครับเป็นไงล่ะครับสำหรับ 5 เทคนิคควรรู้ที่วันนี้ทาง Siam Loft สตูดิโอและ บริษัทไทเกอร์วิศวกรรมได้มาแบ่งปันนะครับ หวังว่านะครับท่านลูกค้านะครับหรือคุณผู้ชมนะครับนำ5เทคนิคนี้นะครับไปใช้งานนะครับ ก็จะทำให้ท่านประหยัดเวลาและก็ประหยัดเงินได้มากขึ้นนะครับ